สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมอความมหาชนนะครับเราเจอกันแบบนี้ทุกวันพฤหัสบดีนะครับเวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปทางเนชั่นทีวีช่อง 22 กับผมขจรชัย เพชรรัตน์นะครับท่านผู้ชมวันนี้หมอความมหาชนนั้นเป็นเรื่องราวที่ใกล้ตัวเป็นอย่างมากจะสังเกตได้ว่าข่าวทุกวันนี้เนี่ยบัญชีม้าเนี่ยเกลื่อนกันหมดแล้วหลายคนเต็มใจไปเปิดบัญชีม้าถูกดำเนินคดีถูกติดคุกกันไปแล้วหลายร้อยรายหลายสิบรายแต่วันนี้ท่านผู้ชมครับผู้เสียหายที่จะมาคุยกับเราในรายการเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้ไปเปิดบัญชีม้าแต่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยทำงานสุจริตครับอายุ 22 ปีน้องหาเช้ากินค่ำรับจ้างทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เท่าที่จะเอาเงินมาใช้ชีวิตในประจำวันได้ท่านผู้ชมครับอยู่มาวันหนึ่งเจอหมายเรียก แล้วจากหมายเรียกกลายเป็นหมายจับ เป็นผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงคือเปิดบัญชีม้าทั้งที่ตัวเขาเองก็บอกว่าเขาไม่เคยเอาบัตรประชาชนไปเปิดกับธนาคารนี้เลยและธนาคารนี้เปิดบัญชีเขาได้อย่างไรวันนี้จะมาไขคำตอบกันและจะมาช่วยเหลือกันนะครับว่าเหตุการณ์นี้สุดท้ายแล้วถ้าเกิดเจอกับคุณล่ะคุณจะแก้ปัญหามันยังไงวันนี้ขอต้อนรับท่านวิทยากรของเราครับท่านโกศลวัฒน์ อินทุจันทร์ยงอธิบดีอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือกฎหมายแก่ประชาชนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และผู้เสียหายที่มานั่งคุยกับเราในรายการนะครับคือคุณฟุกแล้วก็พี่สาวชื่อว่า
ชื่อรันค่ะ
ชื่อรันคุณฟุกคุณรันสวัสดีอีกครั้งอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ยืนยันนะฟุกนะว่าวันนี้จะเล่าความจริงทุกอย่าง
ครับผม
นะวันนี้พี่สาวก็จะมาช่วยเล่าด้วย
ใช่ค่ะ
คุณรันว่าฟุกเนี่ยอาจจะคุยไม่ค่อยเก่งฟุกนี่ ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่
ไม่อยู่ครับ
ฟุกอยู่กับใครครับ
อยู่กับป้ากับลุงครับ
ป้ากับลุง นะปัจจุบันอายุ22ปี
ครับผม
ซึ่งอาชีพที่ทำก็คือรับจ้างทั่วไป
รับจ้างทั่วไปครับ
แต่จู่มาวันหนึ่งให้พี่สาวเล่าแล้วกันคุณรันทำไมอยู่ดีๆถึงมีหมายเรียกจากหมายเรียกกลายเป็นหมายจับได้ยังไงมันเกิดอะไรขึ้น
ก็คือรันก็รู้จักแม่อีกทีนะคะว่าน้องอ่ะ ได้หมายเรียก2หมายจากที่ ชะอำเพชรบุรีกับที่แสนภูดาษจังหวัดฉะเชิงเทรา
ผู้ดาบ ครับ
สองจากสองโรงพัก
ใช่ค่ะจาก2โรงพัก2จังหวัด
ครับ
แล้วไงต่อฮะ
เราก็เลยพอเรารู้เราก็เลยเข้าไปช่วยน้องค่ะ แล้วก็คือทำตามคำแนะนำเท่าที่จะทำได้ก็คือมีคนแนะนำมาว่าให้เราไปลงบันทึกประจำวันหนูก็พาน้องไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สวนผึ้ง
ครับ
ค่ะสภ.สวนผึ้งเพราะว่าเราอยู่อำเภอสวนผึ้งกัน
ทำงานอยู่ที่สวนผึ้ง
ครับ
ใช่ไหมครับ
ค่ะน้องอยู่สวนผึ้งค่ะ
ทำงาน
ลงบันทึกประจำวันยังไงครับที่สวนผึ้ง
ก็คือนำหมายเรียก
ครับ
ค่ะแล้วก็ไปลงว่า
หมายเรียกจากโรงพักไหน
จากทั้ง2โรงพักเลยค่ะ
ทั้งสองโรงพักเลยไปลงบันทึกประจำวัน
ค่ะว่าที่ทั้งมีหมายเรียกมาว่าบัญชีนี้หมายเลขนี้ที่เปิดเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนไปเปิด ค่ะแล้วก็นำหมายเรียกนำใบลงบันทึกประจำวันอันเนี้ยค่ะไปขอข้อมูลไปขอ
ฮะ
เอกสารของ ธนาคารที่ประจำจังหวัด
ครับ
ค่ะ
อ่ะตอนแรกก็คือมีหมายเรียกจากที่ฉะเชิงเทรามาปรากฏเราติดต่อกลับไปตอนนี้ก็ไม่ได้ถูกที่จะยังไม่ได้ถูกดำเนินคดีถูกไหม
ใช่ค่ะ ยังค่ะ
ยังอยู่ในขั้นตอนสอบสวนอยู่
ยังเพิ่งเป็นได้รับหมายเรียกครั้งที่3
โอเคแต่ว่าที่ชะอำเนี่ยที่เพชรบุรีเนี่ยคือน้องโดนหมายเรียก2รอบแต่น้องไม่ได้สนใจสุดท้ายโดนหมายจับเลย
ครับ
มาจับตัวเลย
ครับผม
เสร็จปั๊บเนี่ยเรื่องมันก็ต้องไปขึ้นศาลที่จังหวัดเพชรบุรีถูกไหมท่านอัยการครับ
ใช่ครับที่มีการแจ้งความเพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นี้บอกว่าจึงได้ไปลงบันทึกประจำวัน นะครับว่าไม่ได้เปิดบัญชี นะแต่ว่าบันทึกประจำวันที่เราไปลงที่สวนผึ้งที่ราชบุรีเนี่ยถ้าเราอ่านดูจะเขียนว่า จึงแจ้งต่อพนักงานสอบสวนไว้เป็นหลักฐานก็คือแจ้งเป็นหลักฐานเท่านั้น เข้าใจนะครับ การแจ้งเป็นหลักฐานเนี่ยมันยังไม่ใช่การที่เราจะเข้าไปต่อสู้คดี ที่ชะอำและที่ฉะเชิงเทรา
แค่แจ้งไว้เป็นหลักฐานว่า
ไม่ที่โดนหมายเรียกทั้งจากสถานีตำรวจที่จังหวัดชะอำและฉะเชิงเทรานั้นน่ะ
ครับ ครับ
เขาไม่ได้ไปเปิดบัญชี นะครับ
โอเคทีนี้
เพราะว่าในเอกสารนี้เขียนว่ามาแจ้งเป็นหลักฐาน
ครับทีนี้ผมครับสอบถามฟุกนิดหนึ่งฟุกปัจจุบันเนี่ยฟุกมี2บัญชีที่มีการเดินเงินปัจจุบันก็คือมีการเข้ารายรับรายออกรายจ่ายถูกต้องไหมฮะ
ครับผม
ก็คือมีกสิกรกับอะไรฮะ
TTB ครับ
TTB มั่นใจว่ามี2บัญชีเท่านั้นที่เราเนี่ยไปเปิดบัญชีด้วยตัวเอง
ครับมั่นใจครับ
ถูกต้องไหมฮะทาง
ครับ
UOB เนี่ยอยู่ดีๆฟุกบอกว่าเฮ้ยทำไมเราไปเปิดบัญชีที่นั่นได้เปิดสาขาไหนครับที่ UOB
ขอเขียนไว้ที่กระบี่
ที่กระบี่ ท่านผู้ชม แล้วฟุกยืนยันใช่ไหมว่าไอ้ที่เขาบอกว่าเปิดบัญชีเนี่ยมันต้องเป็นการไปเปิดบัญชีที่ธนาคารด้วยตัวเองเปิดบัญชีออนไลน์ไม่ได้
ไม่
ไม่สามารถเปิดบัญชีออนไลน์ได้
ไม่ใช่ค่ะคุณตำรวจแจ้งว่าเป็นการเปิดบัญชีออนไลน์
เอ้า เดี๋ยวก่อนนะฮะ สุดท้ายเนี่ยโอเค ที่เขาบอกว่าคุณเนี่ยไปเปิดบัญชีที่ UOB แล้วกลายเป็นบัญชีม้ามันเกิดจากการเปิดบัญชีออนไลน์ตำรวจแจ้งมาแบบนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
ฟุกยืนยันใช่ไหมว่าไม่ได้ทำบัตรประชาชนหลุดไปไหนหรือไม่ได้ทำหายหรือไม่ได้เอาไปให้ใคร
ครับยืนยันครับ
ยืนยันแบบนั้น
ครับ
ตัวคุณเองเนี่ย คุณอยู่ที่ราชบุรีตลอด
ครับผม
ฮะ โอ้แต่เรื่องนี้มันก็น่าตกใจนะท่านโกศลวัฒน์เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนธรรมดา
ครับ
อยู่ดีๆเรา กลายเป็นผู้ต้องหาซะอย่างนั้นทั้งที่ฟุกบอกฟุกยืนยันว่าฟุกไม่ได้ไปเปิดบัญชีธนาคารที่ UOB จริงๆหมายเลขนี้จริงๆฮะ
ครับ จนกระทั่งถึงวันนี้เราถูกอัยการยื่นฟ้องแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ที่จังหวัดไหนครับ
ที่จังหวัดเพชรบุรี
เพชรบุรี
ครับ
ค่ะ
ฟ้องแล้วนะครับแต่อีกอันหนึ่งที่ฉะเชิงเทราฟ้องหรือยังครับ
ครับ
ยังค่ะ
ยังครับ
ยังไม่ได้ฟ้องนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องก็เดินมาสู่ การยื่นฟ้องไปแล้ว
อืม
นะครับเราก็คงจะต้องมาดูกันแล้วครับว่าปัญหานี้เกิดขึ้นเพราะอะไรแล้วเราจะแก้ปัญหาชีวิตตรงนี้กันอย่างไร
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นอันดับแรกนะครับ กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าเราถูกกล่าวหานะครับมีหมายเรียกมาถึงเราปุ๊บสิ่งที่ควรต้องทำอย่างยิ่งนะครับคือติดต่อไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจตามหมาย
อืม
ไปชี้แจงแจ้งข้อกล่าวหาเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเห็นว่าน้องฟลุก ได้รับหมายเรียกจากสถานีตำรวจที่ชะอำ
ครับ
กี่ฉบับครับ
สองค่ะ
2 ฉบับแล้วไม่ได้ไปพบเขา
สองครับ
ครั้งแรกไม่ได้แล้วครั้งที่สองที่เราถึงเราอะค่ะ
ครั้งมันมี
ครับ ครั้งแรกไม่ได้หมายเรียก
เราไม่ได้ค่ะ
ครับไม่ได้ครับ
เพราะอะไรไม่ทราบ
เขาเขียนข้างหลังว่าเขาติดต่อเราไม่เจอ
แล้วครั้งที่ 2ก็มีหมายมาถึงเรา
อะไรประมาณนี้ครั้งที่สองถึงค่ะ
ครับ
แล้วเราไปพบเขาไหมครับ
ไม่ได้ไปค่ะ
ไม่ได้ไปครับ
ไม่ได้ไปเพราะอะไรครับ
โทรค่ะ
เพราะ
หนูคิดว่าโทรหนูก็คือเขาให้หนูติดต่อให้โทรไป
ติดต่อ
ที่เพชรบุรี
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วโทรได้ไหมครับ
โทรหนูโทรไม่ติดค่ะ
โทรไม่ติดโทรไม่ติดแล้วเราทำไงต่อ
แล้วหนูก็เลยไม่ได้ติดต่อไปอีก
ก็เท่ากับไม่ได้ติดต่อ
ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะโทรไม่ติดแล้วก็ไม่ได้ติดต่ออีกหลังจากนั้นก็มีหมายจับมาจับใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับ
ไม่มีครั้งสุดท้ายก็คือมาจับเลยค่ะ
หมายจับ
มาจับเลย
เป็น
มาจับเลยที่จับที่
หมายจับเลย
ตำรวจนครบาล
ราชบุรี
ใช่ค่ะที่น้องทำงาน
ครับผม
ท่านผู้สอนอันนี้
โดย เป็นเอกสารจากคดีที่เพชรบุรีถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเขามาจับตัวอย่างนี้ปุ๊บเราต้องประกันตัวไหมครับ
เออ
ประกันค่ะ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับตรงนี้เพราะว่า
เออ
พอมีการจับก็ต้องประกันตัว
ครับ
แต่ถ้าเราได้รับหมายเรียกที่เพชรบุรีแล้วหาทางติดต่อ
อืม อืม
นะครับแล้วเราไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
โดยทั่วๆไปถ้าเราไปพบ
อืม
ตามหมายเรียกเนี่ย
อืม
นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาแทบจะไม่ต้องให้เราประกันก็ได้
อืมอืม
ถ้าเราไปพบไปมอบตัวไปชี้แจงไปแจ้ง
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่บังเอิญรายนี้ได้รับหมายเรียกแล้ว ไม่ได้ไป
อืม
แล้วโทรไปไม่ติดก็ไม่ได้โทรอีก
ใช่ค่ะ
นะครับจนกระทั่งมีการมาจับกลุ่มตัวเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องให้ท่านผู้ชมทำความเข้าใจกันนะครับความรู้ตรงนี้ก็คือว่าถ้าไม่ดำเนินการไปติดต่อตามหมายเรียก
อืม ครับ ครับ
สุดท้ายก็จะมีการออกหมายจับแล้วมาจับกัน
ครับคือ
นะครับ
อันนี้มุมมองของฟลุกแล้วก็ของญาตินะ
ครับ
แล้วก็ผมว่าอยากจะนำเสนอเรื่องนี้คือบางคนเนี่ยท่านโกศลยากจน
ครับ
บางทีพอเจอคดีที่โดนเรียกเนี่ยมันต่างพื้นที่อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วฟลุกเนี่ยผมได้ข่าวว่าเขาหาเช้ากินค่ำคือถ้าวันไหนไม่ทำงานก็จะไม่มีเงินเพราะเนี้ยฟลุกก็เลยมองว่าเอ้ย
ครับ
ด้วยความที่ฟลุกไม่รู้ด้วย
ครับ
ครับ
แล้วผมเชื่อว่าหลายท่านที่เป็นชาวบ้านจริงๆก็ไม่รู้ว่าเอ้ยโดนหมายเรียกแต่ไม่ได้ทำอ่ะต้องเสียค่าเดินทางต้องเสียเวลาไปอย่างเงี้ยเราจะช่วยเขายังไงแล้วหรือว่ามีแนวทางในการแนะนำฮะ
ครับ ครับ ช่วยได้ครับแต่ก่อนที่เราจะช่วยเขายังไงเจ้าตัวต้องช่วยตัวเองก่อน ต้องช่วยตัวเองก่อน
ต้องหาทางติดต่อไปก่อน
ตัวอย่างเช่นรายการเราเมื่อเทปที่แล้ว
ฮะ
เทปไปย้อนเปิดดูนะครับมีเด็กนักเรียนม.6
ครับ
จำได้ไหมครับ
ฮะ
ถูกหมายเรียกแบบนี้ว่าเปิดบัญชีม้าแล้วน้องบอกว่าน้องไม่ได้เปิด
เออ เออ
น้องแค่ไปเปิดบัญชีจะทำงานสมัครงาน
ครับ
แล้วก็กลายเป็นบัญชีม้าน้องไปพบอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ที่เชียงใหม่
อืม
อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์เชียงใหม่ติดต่อไปที่สถานีตำรวจให้
อืม
แล้วก็มีการนัดขอให้ส่งเรื่องเนี่ยมาสอบปากคำน้องที่เชียงใหม่ จำได้ไหมครับเทปนี้เคยเกิดขึ้นแล้วเพราะนั้นทำนองเดียวกันครับทางน้องฟลุ๊กก็มีสิทธิ์ที่จะเดินเข้าไปหาอัยการคุ้มครองสิทธิ์ณเวลานั้นได้แต่บังเอิญไม่ได้ใช้สิทธิ์นั้น
ครับ ครับ ครับ
เมื่อไม่ใช้สิทธิ์นั้นก็เท่ากับไม่ได้ไปพบ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ชะอำเพชรบุรีกระบวนการ ของพนักงานสอบสวนเขาก็ต้องทำหน้าที่ต่อไป
ครับ
ก็คือออกหมายเรียก2ครั้งแล้วไม่มาเขาก็ต้องออกหมายจับ
ครับ
พอออกหมายจับก็มีการมาจับตัวพอจับตัวก็ ต้องไปประกันตัวหาเงินประกันอีกแล้วแทนที่จะไม่ต้องเสียเงินประกันตัวก็ต้องประกันแต่เงินประกันนี้ถ้าเราไม่หนีไปไหนสุดท้ายก็ได้คืนนะครับ
เสียเงินอีกแล้ว ครับ ครับ
แต่ว่าอย่างน้อยต้องไปประกันตัวก่อนแต่นี่พอกระบวนการดำเนินคดีแล้วนะครับต้องเล่าให้ฟังว่า เรายืนยันไหมครับว่าไม่ใช่เรา
ยืนยันครับ
ยืนยันเพราะบอกว่า ทางคุณไปติดต่อที่ธนาคารแล้วธนาคารบอกว่าเปิดบัญชีโดยอะไรนะครับ
เปิดออนไลน์ค่ะ
เปิดออนไลน์
และเราไม่สามารถขอข้อมูลใดๆได้ เพราะว่าเราปฏิเสธว่าบัญชีนี้ไม่ใช่เรา
ครับก็คือธนาคารเนี่ยเขาก็แจ้งว่า
โอ้ ยังไงครับ
เมื่อเราปฏิเสธว่าบัญชีนี้เราไม่ได้เปิด
อ่า
มีการแอบอ้างเปิด
ครับ
ก็คือไม่ใช่บัญชีของเราละ
เราก็ไม่สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ธนาคารเขาให้ได้แต่เมื่อธนาคารให้อย่างนี้นะครับเราต้องกลับมาตั้งสติแล้ว
อ่า ครับ
ก็เป็นเหตุผลที่จริงนะเขาบอกว่าเมื่อคุณบอกว่าไม่ใช่ของคุณเปิด
อืม
เขาก็ไม่ให้เอกสารข้อมูลคุณ
อืม
แต่ว่า
แต่คุณมีสิทธิ์ที่จะได้เอกสารข้อมูลนี้ไหมเพราะคุณตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาแล้วคุณประกันตัวแล้ว
อืม ครับ
เรามีสิทธิ์ตามกฎหมายนะครับกระบวนการอย่างนี้แนะนำว่านะครับ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับเราหรือประชาชนทุกท่านนะครับ แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเขียนว่าพนักงานสอบสวนจะต้องสอบให้ได้ความจริง
ครับ
ว่าคนที่ถูกกล่าวหาคนนี้ เขาเป็นผู้กระทำความผิดหรือเป็นผู้บริสุทธิ์
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะขอให้พนักงานสอบสวนเนี่ย ช่วยดำเนินการ ขอข้อมูลจากธนาคาร
อืม
ในฐานะที่เป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย
ให้เขาช่วยเอาหลักฐานตรงนั้นให้
ขอข้อมูลหลักฐาน เราอยากได้หลักฐานอะไรบอกเขาครับให้การว่าข้าถูกกล่าวหาว่าเปิดบัญชีม้าร่วมกันฉ้อโกงข้าขอยืนยันอะไรก็ว่าไปนะครับความจริงเป็นยังไงขอให้พูดความจริง
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วเมื่อพูดความจริงไปแล้ว ต้องการขอให้พนักงานสอบสวนช่วยดำเนินการอะไรเนื่องจากว่าเราไม่สามารถที่จะไปเอาเอกสารเองได้เพราะเราปฏิเสธว่าบัญชีนี้ไม่ใช่ของเรา
ครับ ครับ
แต่พนักงานสอบสวนมีอำนาจตามกฎหมาย
อืม
ที่จะเรียกเอกสารเรียกพยานหลักฐานต่างๆมาประกอบสำนวนได้
คือถึงแม้ว่าเราเนี่ยบอกว่าโอเคปฏิเสธว่าบัญชีนี้ไม่ใช่ของเราแต่เราขออำนาจจากพนักงานสอบสวนที่เขาจะเอาหลักฐานจากธนาคารนี้มาให้เราได้ คือแต่ประเด็นสำคัญคือว่า เราเนี่ยจะสู้ยังไงต่อครับ
ครับก็ถ้าขอหลักฐานมาได้ว่าขณะที่เปิดบัญชีด้วยการเปิดบัญชีออนไลน์นั้นน่ะ
ฮะ
มันจะต้องมีการสแกนใบหน้า
เออ
ถ้าใบหน้าที่เปิดไม่ใช่ฟลุก
ครับ
มันก็จะเป็นหลักฐานที่ไปเสนอให้ศาลเห็น คือถ้าเราทำตอนสอบสวนนะครับพนักงานสอบสวนก็จะเสนอหลักฐานเนี่ยให้อัยการพิจารณา
เออ ครับ
แต่บังเอิญคดีนี้เนี่ยมีคำฟ้องไปแล้ว
มันขึ้นมันตัดสินไปชั้นต้นแล้วใช่ไหมฮะ
เท่ากับเลยกระบวนการนี่ไงครับที่ผมบอกว่าทุกคดีนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเราไม่เริ่มดำเนินการตั้งแต่ต้น
ตัดสินยัง
ยังครับฟ้องอยู่
ยังฟ้องอยู่
แล้วเราเฉย
อ่า
เราไม่ดำเนินการให้ถูกทางตั้งแต่ต้นนะครับทางรายการมาทราบเนี่ยคือศาลอัยการพนักงานอัยการที่เพชรบุรียื่นฟ้องศาลไปแล้ว เพราะฉะนั้นกระบวนการที่ยื่นฟ้องศาลตรงนี้ก็คงต้องขอต่อศาล นะครับได้ทราบว่าไปขอให้มีทนายช่วยเหลือทนายขอแรงใช่ไหมครับ
อ่า
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องคงต้องประสานงานให้ทนาย
อืม
นะขอ หลักฐาน
อืม
ขอหมายศาล
อืม
ขอหลักฐานไปที่ธนาคารที่เราถูกอ้างว่าเป็นบัญชีปลอมนะครับคือธนาคารเนี่ยเขาก็ทำระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเขาตามปกติของเขา
อืม อืม
แต่นั้นจะพิสูจน์กันว่าคนที่แอบเข้าไปในระบบแล้วไปเปิดอ่ะมันไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่เราเนี่ยก็ต้องขอข้อมูลจากธนาคารเพื่อให้ธนาคารเนี่ยส่งเข้ามาในสำนวนที่ศาล
อืม ครับ
คือกระบวนการตรงนี้ที่อัยการจะพิจารณาสั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้องเนี่ยมันเลยไปแล้ว
อืม
เนื่องจากเราเนี่ยไม่ได้ไปติดต่อ
มันขึ้นไปแล้ว
เราไม่สามารถไปทำตามเวลานั้นได้ทัน
ทีนี้หลักฐานเดียวที่จะทำให้ฟุกผิดหรือพ้นผิดได้เนี่ยมันคือการที่เราจะต้องไปเอาหลักฐานจากธนาคารนั้นว่าการสแกนหน้าเปิดบัญชีวันนั้นใช่หน้าฟุกจริงหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่หรือเปล่านะครับ
นี่คือหลักฐานสำคัญเลยนะที่
อันดับแรก และอาจจะมีหลักฐานอย่างอื่นประกอบครับนะเช่น
อ่า
เราไม่ได้ไปเปิดบัญชี
ครับ
นะในวันเปิดบัญชีเนี่ยเราทำงานที่ไหนกฎกติกาที่ทำงานห้ามเล่นโทรศัพท์มือถือหรือเปล่า
ใช่ เออ ฮะ
หรืออะไรอย่างนี้นะครับมีหลักฐานอะไรเนี่ยนำเสนอเข้าไปให้หมดเพื่อให้ศาลท่านพิจารณา
ฟุกวัน
กระบวนการยุติธรรมเนี่ยฮะศาลท่านให้ความเป็นธรรมอยู่แล้วนะครับ
เอางี้ฟุกขอโทษนะถ้าฟุกพูดความจริงนะแล้วมันไม่ใช่บัญชีที่ฟุกเปิดจริงๆนะฟุกจำได้ไหมว่าวันนั้นนะที่เขาเปิดบัญชีวันนั้นนะที่ธนาคารเปิดบัญชีเนี่ยพฤษภาใช่ไหมฮะพฤษภา 66ใช่ไหมฟุกจำได้ไหมว่าฟุกอยู่ตรงไหน
พฤษภา
ผมเป็นยามอยู่ครับ
ยามอยู่ที่ที่หนึ่งที่จังหวัดราชบุรี
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วตรงนั้นมีกล้องวงจรปิดไหม
มีค่ะ
มีครับ
เนี่ยจะยืนยันตัวตนได้ใช่ไหมครับท่านโกศลว่า
ครับ
เราเนี่ยไม่ได้ไปเปิดบัญชีจริงๆ
มันก็ยังมีปัญหาอีกครับเพราะว่ามันเป็นการเปิดบัญชีออนไลน์ไง
ใช่
โอ้โห
มันไม่ได้เดินไปที่สาขาธนาคาร
หนูพูดได้ใช่ไหม
ได้เชิญครับ
เอาได้ครับเชิญครับ
คือทั้งหมดเนี่ยหนูเคยพูดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว
เออ
ครับ
ทั้งเรื่องขอทั้งหมดหนูพูดว่าหนูได้ใบนี้มาการบันทึกประจำวันของน้องในช่วงเดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่31
มันคือใบเข้าออกงาน
ใช่ค่ะตั้งแต่7
ครับ
โมงเช้าจนถึง1 ทุ่มคุณตำรวจบอกว่ามันใช้ไม่ได้เพราะว่าเป็นการเปิดออนไลน์แล้วก็บอกให้ทางเราอ่ะเป็นคนไปขอและหาหลักฐานมาพิสูจน์ตัวเอง เอง พูดกับหนูว่าให้หนูไปที่ UOB สำนักงานใหญ่
ฮะ
ซึ่งหนูกับน้องเนี่ยพูดว่าหนูไปได้หนูพาน้องไปได้
เออ
แต่ให้หนูไปอ่ะหนูก็จะไปคว้าแต่อากาศพอหนูไปคว้าอากาศมาหลายครั้งยิ่งหนูวิ่งหาหนูยิ่งไม่ได้อะไรเลย
เออ เพราะเราเป็นคนธรรมดา
ถูกต้องค่ะ
ใช่ครับ
ในมุมมองของพี่พี่เป็นคนธรรมดาใครจะไปสนใจเคสแบบนี้โทษนะท่านสน
ใช่
ครับ
เพราะธนาคารเป็น ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมองแบบนี้จริงๆว่ามันเป็นเรื่องของตำรวจ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
หนูไม่ได้ไปครั้งเดียวหนูไปหลายครั้งจนตำรวจวันนั้นเนาะต้องก็เอาจริงๆก็ต้องขอบคุณคุณตำรวจที่สภอ.แสนภูดาษที่เห็น ก็คือมีความเมตตากับเราเพราะว่าเขาบอกว่าเอางี้เดี๋ยวเขาจะเป็นคนร่าง แล้วขอไปทางธนาคารให้ แต่ณวันนี้หนูก็ยัง ก็คือยังไม่มีการขอไป
ยังไงก็ต้องทำความเข้าใจกัน เมื่อคุณตำรวจบอกให้เราทำอะไรเราทำแล้ว แล้วเราก็กลับไปบอกเขาแล้วว่าเราขอไม่ได้เพราะทางธนาคารบอกว่าไม่เราบอกว่าไม่ใช่บัญชีของเรา ถูกไหมครับเราก็กลับไปบอกคุณตำรวจใหม่คุณตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะเขียนขอไปให้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องขอบคุณสถานีตำรวจแสนภูดาษที่ฉะเชิงเทรา
ใช่ค่ะ
นะที่เขาจะพยายามหาความจริงให้เรา
ใช่ค่ะ
แล้วความจริงเนี่ยครับสถานีตำรวจก็จะทำสำนวนเห็นควรสั่งฟ้องหรือเห็นควรสั่งไม่ฟ้องส่งให้อัยการ แต่ถ้าย้อนไปอีกสำนวนหนึ่งที่มันคู่กันคือที่เพชรบุรี
ครับ
เราไม่ได้ทำเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็เลยส่งเรื่องไปให้อัยการและอัยการยื่นฟ้องศาลไปแล้วตอนนี้สำนวน ที่เป็นบัญชีม้าที่เพชรบุรีเนี่ยอยู่ในศาลแล้ว
ในศาลแล้ว
อยู่ในศาลแล้วศาลกำลังพิจารณานะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเอาหลักฐานไปสู้ก็ต้องไปสู้ที่เพชรบุรีใช่ไหมครับ
ไม่ครับแยก ถูกครับแยกคดีกันเพชรบุรีเนี่ยต้องสู้ในศาลแล้ว แต่ทางฉะเชิงเทราเนี่ยยังอยู่ที่สถานีตำรวจที่กำลังสอบสวนหาความจริงและเดินไปสู่อัยการต่อไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงฉะเชิงเทราเนี่ยถือว่าเราทำถูกทางแล้วแต่ตรงเพชรบุรีเนี่ยถือว่าเรา บกพร่องเองนะครับเราเพิกเฉยจนกระทั่งเรื่องนี้มันเข้าไปสู่ที่ศาลแล้วนะเพราะฉะนั้นเมื่อสองคดีนี้จึงเป็นคดีตัวอย่างนะครับท่านผู้ชมครับที่ รับหมายปุ๊บเราต้องรีบดำเนินการขวนขวายไปพบพนักงานสอบสวนไปพบไม่ได้นะครับก็ทำเหมือนน้องม.6 ที่เคยไปหาอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ขอให้อัยการเขาช่วยติดต่อให้เลยหนูจนหนูไม่มีตังค์หนูอยู่เชียงใหม่หนูต้องเดินทางไปตั้งจังหวัดไหนหนู แล้วเกิดอะไรพนักงานอัยการเขาก็จะประสานงานความร่วมมือทางกระบวนการยุติธรรม
ครับ
นะซึ่งอะไรที่ทำได้ตามกฎหมายเขาก็จะช่วยทำให้
เนี่ยมันมีแสงสว่างปลายอุโมงค์จริงๆนะสำหรับฟุกถ้าฟุกไม่ได้ทำผิดจริงๆเนี่ยมันมีหลักฐานที่จะพิสูจน์ได้ว่าฟุกคือผู้บริสุทธิ์นะวันนี้เราขอบคุณทั้งสองท่านก็แล้วกันที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้แล้วก็หวังว่า
กับประชาชน
จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อหมอความมหาชนครับ